วันนี้มาคุยเรื่อง wall charge กันดีกว่า ผมว่าเพื่อนๆหลายคนน่าจะมีคำถาม แล้วก็ยังไม่ได้มีการอธิบายที่มันชัดเจนสักที วันนี้ผมรวบรวม คำถามที่อาจจะเกิดขึ้นนะ หรือเพื่อนๆคนไหนสงสัยก็คอมเมนต์ไปได้นะ ผมจะมาอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่ง การติดตั้ง wall charge ผมบอกก่อนนะครับ เพื่อนๆหลายคนได้รับข้อเสนอในการติดตั้ง wall charge ฟรีนะครับจากศูนย์ อย่างของผมก็เป็น wall charge ขนาดเท่าไหร่วะ7กิโลวัตต์ จากศูนย์ของไอออนนะครับ ตอนซื้อมันก็จะแบบว่าแถมมาให้ ซึ่งบางคนก็อาจจะบอกว่าไม่เอาขายทิ้งอะไรเงี้ย หรือบางคนก็อาจอยากได้เป็นเขาเรียก emergency charge กับ V2L แทน ซึ่งถ้าถามผม ผมรู้สึกว่า V2L กับ emergency charge เนี่ยเราไปหาซื้อเองเนี่ยมันได้สเปคประสิทธิภาพที่ดีกว่านะครับ ส่วน wall charge เนี่ยผมก็เอาของศูนย์นั่นแหละ ก็คือไม่ได้ขายสิทธิ์อะไร ก็คือใช้เวลารอไม่นานนะ ผมบอกก่อน แต่ประเด็นสำคัญอยู่ตรงนี้ครับ ก็คือเพื่อนบางคนจะเริ่มตั้งคำถามว่า เอ๊ะ การติดตั้ง wall charge แบบฟรีเนี่ยมันหมายความถึงอะไร wall charge ฟรีหมายความถึงเขามาติดตั้งให้ที่บ้าน นะครับ แต่มันมีแต่ไง สายไฟในบ้านเพื่อนมันรองรับกำลังไฟ 7 กิโลวัตต์หรือเปล่า นึกออกไหมมิเตอร์ไฟรองรับไหม เอาอันแรกก่อนเลยที่ผมว่าเพื่อนๆบางคนมีปัญหาแน่นอนแล้วคือ 7 กิโลวัตต์เนี่ย มันค่อนข้างเยอะนะ 7,000 วัตต์นะ คิดถึงแอร์ตัวหนึ่งกินไฟเนี่ย 12,000 BTU ประมาณสัก 1,200 วัตต์ 12 5 6 12 6 72 แอร์ 6 ตัวนะครับเพื่อนๆ 7 กิโลวัตต์เนี่ย เพราะฉะนั้นมิเตอร์ไฟนอกบ้านนะทำความเข้าใจกันอย่างนี้นะครับ มิเตอร์ไฟนอกบ้านก็คือหม้อไฟอ่ะหลาย ๆ บ้านนะครับ จะเป็นถ้าบ้านยุคเก่าเลยอ่ะ5/15นะครับ บ้านใหม่หน่อยก็อาจจะเป็นแบบประเภทแบบเขาเรียกอะไรอ่ะ15/45 อย่างบ้านผมเนี่ยเป็น 15/45 หมายความว่าไง ใช้ไฟได้สูงสุด 15 แอมป์ แต่ว่า peak จริงๆเนี่ยได้ 45 แอมป์ นึกภาพออกตามนะ 45 แอมป์ 45 แอมป์อยากรู้ว่ามันได้กำลังไฟกี่วัตต์ อันนี้ผมบอกก่อนนะครับ ก็เอา 45 ไปคูณ 220 มันจะได้จำนวนวัตต์ขึ้นมา อย่างถ้าเป็นสมมติ 10 แอมป์ 10 แอมป์ไฟบ้านเรา 220 โวลต์ใช่ไหมเอา 10 ไปคูณ 220 มันได้เท่ากับ 2,200 วัตต์ นะครับ ไอตัวเนี้ย charger wall charge 7,000 วัตต์ นึกภาพนะครับ เพราะฉะนั้นต้องคิดภาพดีๆ เพื่อนบางคนอาจจะรู้สึกว่า เฮ้ยใช้มิเตอร์เดิมก็ได้อะไรเงี้ย ถ้าคิดว่าจะไปปรับกระแสชาร์จในรถ ให้มันไม่ได้แบบจ่ายไฟสูงสุด 32 แอมป์นึกภาพออกนะ แต่มันมีจุดหนึ่งที่ผมว่าน่ากังวลก็คือสายไฟในบ้านของเพื่อนๆ มันเก่าหรือใหม่แค่ไหนมันตอบไม่ได้นะครับ มันเป็นความเสี่ยงนะในเรื่องของการเกิดอัคคีภัย ผมยอมรับว่ามันอันตรายมากนะครับ เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะมีการแนวคิดอีกอันหนึ่งที่การไฟฟ้าหรืออะไรเขาก็แนะนำว่าให้ต่อวงจรที่2นะครับ ในกรณีนี้ผมต่อวงจรที่ 2 แล้วผมขอมิเตอร์ใหม่เพราะมิเตอร์บ้านผมเป็น 15/45 ผมขอใหม่เป็น 30/100 พอเป็น 30/100 เนี่ยสายไฟจากการไฟฟ้าที่เดินเข้ามาที่ตัวมิเตอร์มันใหญ่ขึ้นนะผมบอกเลยว่ามันใหญ่ขึ้น ใหญ่เกินหัวแม่โป้งผมอะ สายที่เห็นหน้าบ้านผมเป็นสายสีฟ้า นะครับไม่เหมือนสายเดิมที่เขาเดินมาซึ่งเส้นมันเล็กกว่าอันนี้จริงครับการต่อวงจรที่ 2 ก็คือการต่อไฟ มาชาร์จรถไฟฟ้าแบบแยกไม่ยุ่งเกี่ยวกับในบ้านเลย คือเดินสายใหม่เลย ตรงเนี้ยไม่ฟรี มันจะมีค่าติดตั้ง ซึ่งค่าติดตั้งอันนี้ผมบอกก่อนว่ามันเป็นคนละส่วนกับ wall charge wall charge ที่ติดตั้งฟรีก็คือติดตั้ง wall charge ฟรี ซึ่งในกรณีนี้ผมบอกก่อนว่า wall charge ที่จะติดตั้งส่วนใหญ่ของศูนย์จะรอให้เราทำวงจรที่ 2 เสร็จเรียบร้อยซะก่อน นะครับ แล้วก็อาจจะมีคำถามเกิดขึ้นที่ก่อนจะติดตั้ง wall charge เขาอาจจะถามว่าไฟมิเตอร์ขนาดไฟกี่แอมป์ นะครับ มีวงจรที่ 2 หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ ส่วนใหญ่แล้วผมว่าผมแนะนำให้ใช้วงจรที่2นะจริงๆบ้านผมก็ไม่ได้อยากได้วงจรที่2นะเพราะผมมีโซลาร์เซลล์ การต่อวงจรที่2โซลาร์เซลล์ผมจะไม่มาช่วยชดเชยการชาร์จไฟเลย เพราะฉะนั้นผมก็เลยเคยทำคลิปไปแล้วว่าผมใช้โซลาร์เซลล์มาช่วยจ่ายไฟฟรีนะก็คือผมปรับกระแสให้มันกินกระแสต่ำมาก ผมใช้ Emergency Charge ไฟบ้านที่ 7 แอมป์เท่านั้นเองนะครับก็ได้ไฟฟรีจากการเรื่องของโซลาร์เซลล์มาใช้ ทีนี้วงจรที่2เนี่ยมันมีราคาติดตั้ง 9,000 กว่าบาท 7,000 กว่าบาททำเองอะไรเงี้ยผมไม่รู้แต่การไฟฟ้าเข้ามาตรวจนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรครับ การ ติดตั้งวงจรที่ 2 ผมว่ามันปลอดภัยกว่า ก็แล้วแต่เพื่อนๆจะเลือกยี่ห้อ จะเลือกชินเลือก ARB เลือก Schneider อะไรแล้วแต่ครับ แต่สุดท้ายมันอยู่ที่ช่าง ใช้อะไหล่ดีแต่งานช่างห่วยก็ไม่มีความหมายนะครับ ผมบอกก่อนอย่าเน้นถูกเอามาตรฐาน เพราะผมยอมรับเลยว่าผมเจอมาแล้ว ผมเห็นมาแล้วว่าช่างคือแบบช่างบ้านๆอ่ะ ติดตั้งโดยที่ไม่มีการเอาเขาเรียกอะไรวัดระดับน้ำมาวัดอ่ะใช้วิธีการคาดคะเน ผมเห็นผมกูช็อกแบบ ไม่บอกแล้วกันนะว่าอะไรนะ แต่การไปเขาเรียกอะไรนะช่างที่มาติดตั้งวงจรที่2ผม อันนี้ผมบอกเลยโคตรมาตรฐาน เพราะฉะนั้นราคาเนี่ยมันก็จะไม่ได้ถูกเหมือนชาวบ้านเขา ช่างมาทำแบบแป๊บเดียวเสร็จอะ คือมากัน 4-5 คน ช่างมาด้วยรถ Fortuner Fortuner ตัวใหม่ด้วยนะผมจะบอกให้มาขนของ เห็นแวบแรกยังแบบ เฮ้ยถามจริง <laughs> แล้วก็ติดตั้งไม่นาน เก็บงานเรียบร้อยทุกอย่างทำความสะอาดให้คือดีมากนี่ผมบอกเลย ดีจริง อันนี้ผมยอมรับดีจริง แต่ว่าช่างจากศูนย์ที่มาติดตั้ง wall charge เนี่ยทำผมเซอร์ไพรส์ก็คือเขาไม่ใช้วัดระดับน้ำเขากะด้วยสายตา และช่างมาแบบแนวบ้านผมตกใจแป๊บนึงนะนี่ผมบอกก่อนนะ ก็ติงไว้นิดนึงนะครับสำหรับช่างที่มาติดผมไม่บอกแล้วกันว่าชื่ออะไรยังไง ผมเห็นผมช็อกแป๊บนึงจนผมต้องมานั่งเช็คงานอีกทีเพื่อความมั่นใจ นะครับ ทีนี้ การต่อวงจรที่2เนี่ยทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราถึงจะไปขออนุญาตการไฟฟ้า ซึ่งถ้าถามผมอ่ะมันเป็นลำดับเพื่อนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะมันมีลำดับไหมมันมีนะก็คือตอนแรกเลยอ่ะ เราจะติดตั้ง wall charge เราจะทำอะไรก่อนนะครับ อันดับแรกเลยถ้าถามผมนะ ตามลำดับ step ผมนะ เพื่อนๆอาจจะแบบทางลัดทำคู่ขนานไปอะไรก็อันนี้ก็แล้วแต่ผมกลัวว่ามันจะแบบมันไม่คล้องจองกันอ่ะมันบางทีแบบ การไฟฟ้ามาตรวจเร็วแต่วงจรที่2ยังไม่เสร็จอะไรเงี้ยผมก็ไม่แนะนำผมก็แนะนำว่าให้ทำวงจรที่2ให้เสร็จก่อน ยกเว้นบ้านเพื่อนบางคนคือประเภทแบบว่าหม้อไฟเป็น 30/100 อยู่แล้ว แล้วสายไฟเนี่ยก็จะเรียกว่าอะไรสายไฟก็แบบว่าเพื่อนๆคิดว่ามันโอเคอะแต่ในมุมมองผมมองว่าเดินใหม่ดีกว่าครับวงจรที่2ดีกว่าต่อให้มิเตอร์ไฟเป็น 30/100 ก็ตาม นะครับเอาอันนี้ก่อนเลย อันดับแรกเลย บ้านทั่วไปมันเป็น 15/45 สายไฟก็สายไฟเก่า เพราะฉะนั้นผมอันแรกที่ทำเลยผมทำเรื่องของการติดตั้งวงจรที่2ติดตั้งวงจรที่ 2 พอติดตั้งวงจรที่ 2 เสร็จเรียบร้อยปั๊บใช้เวลาประมาณ 4-5 ชั่วโมงเองนะไม่นานนะอันนี้ผมบอกก่อนนะเดินแป๊บเดียวประมาณ 4 ชั่วโมงเสร็จ นะครับ ทำวงจรที่ 2 เสร็จเรียบร้อยก็ไปยื่นเรื่องกับการไฟฟ้า ซึ่งการไฟฟ้าก็จะมีของ MEA กับ PEA MEA เนี่ย มิเตอร์เนี่ยมันจะมีให้เลือกได้ว่าเป็น TOU หรือมิเตอร์ธรรมดานะครับ TOU ก็คือ Time of Use กินไฟช่วง 9 โมงถึง 4 ทุ่มแพง 5 บาท 70 กว่าต่อหน่วย แต่ว่าถ้าจาก 4 ทุ่มไปถึง 9 โมงเช้าอีกวันหนึ่งก็คือช่วงกลางคืนจะกินไฟใช้ rate อยู่แค่ประมาณ 2 บาทกว่าๆเสาร์อาทิตย์วันหยุด 2 บาทกว่าทั้งวัน อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆก็ไปตั้งการชาร์จในรถแบบกลางคืนอะไรเงี้ยมันตั้งได้ถูกไหมกำหนดการจ้างการชาร์จตั้งแต่4 ทุ่มเป็นต้นไปจนไปตัด9 โมงเช้าอะไรแบบเนี้ย มันหน่วยถึง2 บาทกว่าบาทหน่วยหนึ่ง2 บาทกว่าเท่านั้นเอง ทีนี้ พอเราไปทำเรื่องกับการไฟฟ้าเนี่ย ถ้าเพื่อนอยู่ในเขตกรุงเทพปริมณฑลอะไรก็คือ MEA ถูกไหมมันจะขอได้แค่มิเตอร์เดียว จะเป็น MOU หรือเป็น TOU หรือเป็นมิเตอร์ธรรมดาก็ขอได้มิเตอร์เดียว สมัยก่อนมันได้แต่ว่ามันมีเงื่อนมันมีการแบบเขาเรียกอะไรคนแบบ แอบต่อ มิเตอร์ TOU เข้าบ้านมาใช้ไฟอะไรเงี้ยเข้ามาใช้ไฟตอนกลางวัน ซึ่งมันผิดเงื่อนไขในสมัยก่อนเขาก็เลยไม่ให้ละตอนนี้คือ MEA บังคับเลยว่า มิเตอร์ถ้าขอ TOU มีแค่ลูกเดียว มิเตอร์เก่าเอาออกเอามิเตอร์ TOU ใส่แทน ซึ่งบ้านผมเป็นมิเตอร์ TOU นะครับผมมีโซลาร์เซลล์จ่ายไฟให้ตอนกลางวันยังไงผมก็มีจะมี gap ช่วงหนึ่งที่โซลาร์เซลล์ผมไม่มีประสิทธิภาพการทำงานแล้วคือตั้งแต่หลังบ่าย4 โมงไปอ่ะ แดดมันหายอ่ะอันนี้ยอมรับเลยว่าไฟช่วงนั้นก็จะกินหน่วยละ5บาท70 ตังค์ นะครับปกติมันจะหน่วยถึง4บาทกว่าถูกป่ะประมาณนั้น ทีนี้ พอเรายื่นเรื่องมันจะมีค่าธรรมเนียม ถ้าเพื่อนๆไม่เปลี่ยนมิเตอร์นะครับ เป็น TOU เขาก็จะยกหม้อไฟแบบหม้อไฟธรรมดาที่เพื่อนเห็นเป็นแบบอนาล็อกอ่ะก็รู้สึกจะเสีย600-700ผมจำไม่ได้เลยเดี๋ยวผมขึ้นราคาให้ แต่ถ้าเปลี่ยนเป็น TOU ราคามันจะ 6,000 แต่ว่าตอนช่วงที่ผมเปลี่ยนอ่ะผมเปลี่ยนในช่วงโปรโมชั่นเหลืออยู่แค่ประมาณ 4,000 กว่าบาทเท่านั้นเอง นะครับใช้เวลาใน การ ดำเนินเรื่องของการไฟฟ้าของสำหรับ MEA นะผมไม่รู้ว่า PEA มันนานหรือว่าเร็วกว่านี้นะก็คือเขาจะส่งช่างมาดูหน้างานก่อนว่าการเดินวงจรที่ 2 ของเราเป็นยังไง นะครับแล้วก็ไปดูว่ามีการจ้ำรอยไปที่เสาไฟฟ้าเรียบร้อยไหมอะไรเงี้ยเขาก็มาสำรวจเรียบร้อยพอสำรวจเรียบร้อยปั๊บ เขาก็เหมือนไป confirm งานว่าโอเค ทุกอย่างเรียบร้อยนะก็จะมีการมาเปลี่ยนหม้อไฟนะครับซึ่งตอนที่ช่างจะเข้ามาสำรวจเขาจะโทรมานัดเราก่อน แต่ตอนที่เข้ามาเปลี่ยนหม้อไฟเขาไม่โทรนะเพราะมันอยู่ข้างนอกมันไม่เกี่ยวกับคนในบ้านที่ต้องมานั่งดูแล้วไงงั้นเจ้าของบ้านไม่อยู่ก็ได้ นะครับทีนี้ ตอนที่ เรื่อง ถูกส่งไปเรียบร้อยแล้วใช้เวลานานไหมถ้าเป็นมิเตอร์ TOU ใช้เวลาเดือนหนึ่ง กว่าเขาจะเอาหม้อมิเตอร์ TOU มาเปลี่ยนให้นะครับมิเตอร์ TOU ก็จะแบบมีหลากหลายยี่ห้ออันนี้ผมบอกไม่ได้เหมือนกันมันหลายยี่ห้อนะ ก็ใช้เวลาประมาณเดือนหนึ่งสำหรับผมประมาณเดือนหนึ่งนะครับแล้วเขาก็มาเปลี่ยนให้ ก็ประมาณ30นาทีเปลี่ยนเสร็จเมื่อในบ้านก็จะดับไฟนิดนึงประมาณนั้น เสร็จเรียบร้อยพอทำมิเตอร์ TOU เรียบร้อยแล้วทำอะไรต่อไม่มีอะไรแล้วทุกอย่างจบเสร็จสิ้นกระบวนการในการขั้นตอนการใช้งานก็มีแค่นี้เพียงแต่ว่าของผมมันมีรายละเอียดส่วนอื่นเพิ่มเติมก็คือผมมีการติดตั้งพวก ตัว อะไรอะพวก ระบบ safety ต่างๆเช่นตัวตรวจจับควันไฟ ตัวตรวจจับวัดอุณหภูมิตรงปลั๊กไฟอะไรเงี้ยเพื่อให้แบบบ้านมันมีความ safety มากยิ่งขึ้นอย่างน้อยก็คือ มาตรการการ ความเสียหายที่อาจจะเกิดขึ้นแล้วก็เป็นลักษณะของ IoT นะครับก็ น่าจะเป็นบทสรุปให้เพื่อนๆเรามาดูกันว่า เวลาที่จะติดตั้ง wall charge มันต้องทำอะไรบ้างนะครับซึ่ง มันสะดวกผมไม่ต้องเป็นการไฟฟ้าเลยนะทุกอย่างมันคือทำบนออนไลน์หมดเลยตอนที่เราไปขออนุญาตเดี๋ยวผมยังไงผมจะขึ้นลิงก์ไว้ให้ว่า เราไปขอกับการไฟฟ้าของ MEA ที่ลิงก์ไหนไม่ยากนะครับก็โดยขั้นตอนก็คือตอนจ่ายตังค์ผมยังไม่ได้บอกใช่ไหมตอนจ่ายตังค์เขาก็โอนเงินผ่านธนาคารก็เป็นออนไลน์ทั้งหมดอ่ะไม่ได้เจอตัวหรือไม่ต้องไปที่การไฟฟ้าเลยด้วยซ้ำแต่อาจจะมีบ้างที่เพื่อนๆบางคนแบบไม่คุ้นอะไรเงี้ยก็ไปเจอตัว นะก็ประมาณนั้นนะครับวันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับ EasyEasy6395 นะครับเพื่อนๆมีคำถามเกี่ยวกับเรื่องนี้คอมเมนต์ถามได้เดี๋ยวผมมาช่วยตอบให้นะครับหรือถ้าเพื่อนคนไหนมีอะไรมีเกร็ดความรู้อะไรเพิ่มเติมมาคอมเมนต์ได้นะครับวันนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้สำหรับ EasyEasy6395 เหมือนเดิมชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไปไม่ได้กด subscribe กดกระดิ่งด้วยเพื่อนๆจะได้ทราบว่าผมมีการเลทคลิปส่วนในพวกเซ็นเซอร์ตรวจจับนู่นนี่นั่นแนวไหนเพื่อนๆคนไหนสนใจดูที่ตะกร้าได้ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้วันนี้ไปละสวัสดีครับ